เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในตอนที่สองเนาะของการเรดบ้านและโดนโต้กลับนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้นะครับต้องขอเตือนท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยว่าจะมีอาการหัวร้อนแล้วก็พูดจารุนแรงกันไปบ้างนะครับ เพราะว่าเราเจอสิ่งที่เหนือความคาดหมายนะครับ เป็นพวกยอดมนุษย์นั่นเองนะครับ ซึ่ง ทำให้เราเนี่ยหลายๆคนหมดกำลังใจเล่นไปเลยนะครับ ในการมาเล่นเซิร์ฟใหม่เนาะก็ยังไงติดตามรับชมแล้วก็ขออภัยในการพูดจาหยาบคายไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
เกือบตายเลยกูชั้นสอง
มีอีกตัวหนึ่งข้างบน มีอีกตัวข้างบนหลังต้นไม้
เอ้า เฮ้ยกูตายได้ไงวะ
ตรงไหนพี่มิ้นผมมองไม่เห็น
หลังต้นไม้ แป๊บนึงนัด ต้นไม้นู้น ข้างบนที่มีพุ่มไม้อยู่ โอ้ย พี่โดนจากไหนวะ ข้างหลังวะ น่าจะโดนอ้อมวะ
เดี๋ยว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 
ไอ้เชี่ย โดนยิงน่าจะโดนอ้อมวะ
เดี๋ยวแป๊บนึงออกกูเขาบอก
อ้อมอ้อมอ้อมหลัง
กี้กี้คอยปิดประตูให้พี่ที
อ่ะได้
พี่จะไปตัวเปล่าเลย
ไม่มี night vision ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปดิ
เอางั้นผมอยู่ไม่ไกลท่าเรือ
เออ
ผมว่ามัน โอ้ย เอ้า
เอ้า
โอ้โห มันยิงทะลุกำแพงเลยว่ะ
โอ้โหกูว่าแล้วมันทำไมกูตายง่ายจังวะ
แล้วมันรู้ได้ไงเราอยู่หลังกำแพงวะ
เฮ้ย ไม่จริงๆทะลุกันเลยอ่ะ
เออ
แปลกๆว่ะ
วิ่งมาหลบหลังกำแพง
พี่มิ้นแจ้ง เข้า Discord แจ้งไอ้มินดิ
ไอ้เหี้ยกูทะลุบ้านเลยพี่
ไม่มุมกูอ่ะกำแพงยิงไม่ได้เว้ย ไอ้ยิงตรงจากหน้าต่างมาไม่ได้เว้ยแต่ทำไมมันยิงโดนกูตาย
เข้าไม่ได้อ่ะ แอดมินไม่อยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แชทส่วนตัวก็ได้วะ
ได้ยินเสียงเดินอยู่นอกบ้านอยู่เลย
อ่ะ พี่ทักแชทไปหาเขาแล้ว แต่เขาไม่รู้เขาจะตอบหรือเปล่านะ มันมาบุกล้อมเราแล้วล่ะ มันเอาปืนมาเต็มสูบอ่ะ
เออมันล้อมแล้ว
เออ
อยู่ตรงบ่อน้ำเรา
ตัวมันเจ็บอ่ะ โดนบุกอีกแล้ว มันเงียบหายไปพักหนึ่งเพราะมันเตรียมของรอมืดเนี่ย จริงๆด้วย อย่างที่บอก มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยว่ะ
เฮ้ย เอ็ม สิบหก กูหายไปไหนวะ
อยู่ที่พื้นนี่ อยู่ที่พี่นี่
ขอทีพี่มิ้น
พี่ไปศพผมในห้องผมอะมีเอสวาวเกาะสะเกาะสามหมวกสามนะ
เอาไป ได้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  เดี๋ยวค่อยไปตอนนี้
เข้าเกมเลยตอนนี้
นะเรา
หายไปกินข้าวอาบน้ำแป๊บเดียว ไอ้นี่แล้ว
แม่งมาบุกบ้านแล้วเนี่ย
อืม โอ้แล้วแม็กแม็กเอ
แต่มันยิงเวอร์เกินอ่ะ
เค แม็ก เอ เค แม็ก อาร์ พี เค อันไหนเนี่ยพอรีบๆเนี่ยหาไม่เจอหรอกนะ
เดี๋ยวผมเข้าไปเอาเองชุดไอ้กี้อ่ะ
วางมาแล้ววางมาแล้ว
เอา ไม่ใช่อันนี้เอ
ค่อยๆกระดึบค่อยๆกระดึบ
เค อันนี้ก็ไม่ใช่ เอเคกูหายไปไหนวะ ใครยิงเนี่ย
พี่พี่ เหมือนจะโดนอ่ะร้องอื้ออื้ออื้ออยู่ข้างนอกอ่ะ
เฮ้ย เนี่ยกูโดนยิงตรงไหน มันอยู่หน้าต่างแล้วเหรอ ที่มันอยู่หน้าต่างเหรอ
ไม่รู้กูมองไม่เห็น
มันยิงสุ่มเข้ามาระวัง
พี่ผมนอนผมนอนอยู่ มันไปไม่ได้ไอ้เหี้ย กูบอกเลย ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยตีนะกูบอกให้
<laughs> ไม่รู้ดูก่อน
ยิงหมวกด้วยยิงหัวด้วยหายเลย
นั่นไงไอ้เหี้ยมันยิงกูทะลุอีกอะ
โปตัวไม่เล่นแล้วไปแล้ว
สวยต่อ
กูไม่เล่นแล้วนะกูไม่เล่น
หมด fame point แหละ
อีโปยิงทะลุมาหมด
โปชัวร์ โปกูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย
ผมเห็นตัวมัน
อุ้ยโดนเนี่ยกูโดนด้วย
เมื่อกี้จังหวะนั้นผมเห็นตัวมันทะลุเข้ามาในบ้านเลย
แอดมินเขาบอกเขากำลังดูอยู่
ดูไปเถอะไอ้เหี้ย คือผมนอนอยู่หลังกล่องอ่ะมันยิงหัวผมไม่ได้แน่นอนชัวร์
เอ้
แล้ว
ย
แล้วเสียงอะเสียงปืนเสียงปืนมาจากตรงไอ้เนี่ยไอ้ตรงที่เราวางโต๊ะคราฟอ่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นตัวแม่งเหมือนตัวแม่งจะทะลุบ้านเข้ามาเลย
ใช่ไหมใช่ตรงโต๊ะคราฟไหม
เฮ้ย เสียงใครเปิดประตู มันเปิดประตูเข้ามาแล้วอะอะไรวะ
มันโปรพี่ไอ้เหี้ย
เฮ้ย มันไขล็อกทองสองอันนะ
ไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ยแม่งโปรไอ้เหี้ย
อ๋อพี่
พอเลยไอ้เหี้ย
ไม่เล่นแล้ว
กลับเซิร์ฟตัวเองแล้วไอ้เหี้ยแม่
เล่น เล่นเซิร์ฟกับเซิร์ฟตัวเองดีกว่าวะ
ขอบคุณครับ โอเคครับ บ้านแตกละ โอเค โปร่งไหม
เหี้ย
ถามมันดิ
เฮ้ยเนี่ยเมื่อกี้ผมกดเมื่อกี้ผมกดถ่ายถ่ายรูปไม่ทันหรอเมื่อกี้ตัวเหมือนเหมือนตัวมัน
โจรว้าวเข้ามาในบ้านแค่นั้นจบ
เออตัวเหมือนแบบว่ามันมันจะทะลุเข้ามาในบ้านเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะฟาร์มของไม่ไหวหรอกถ้าเจอ
เจอแบบนี้ไม่ไหว กลับเซิร์ฟเราไป
เอาไง
โอ้
เซิร์ฟเรา
งั้นเราก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่นะ
ไม่เอาไม่เริ่มแล้วไอ้เหี้ย
อ่ะเดี๋ยวเซิร์ฟไอ้ เซิร์ฟเราใช่ไหม
เอาไง ไปเซิร์ฟเราก็เซิร์ฟเรา
เซิร์ฟเรามันชื่ออะไรวะ
เกิดไม่ได้แล้วด้วย
ไอ้ ฮ่า
ไอ้เหี้ย
ฮัลโหล
ว่าแล้วว่าทำไมมันแปลกๆจังวะ
ฮัลโหล ผมไหนแล้ว ใครเปิดไม่ได้คุยกับผมแล้ว คนงะฮัลโหล
แอดมิน แอดมินเข้ามาคุยกับไอ้พวกนั้นแหละ
ว่า
กำลังมาเขาเข้ากำลังคุยกันยังไม่ได้ว่า
ฮัลโหล ขอคนหนึ่งครับ
คุยไปกันเท่านั้นใครจะยอมรับว่าตัวเอง
โอเค ถ้าไม่คุย
เออ
โปรวะ
ก็
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ที่ฝั่งเขาคุยอยู่
ก็เชิญออกนะครับ ก็ถือว่าใช้โปรนะ
ใช้โปรจริงด้วย
น่ะไอ้เหี้ยไม่เล่นละกูอ่ะ
ทั้งตี้นะฮะทั้งตี้
ทั้งตี้เลย
บอกแล้ว
นั่นแหละกูว่าแล้ว
ผมไม่เอาไปนะ
กูเอะใจตั้งแต่ไปบุกบ้านแล้ว
ไม่อ่ะเอางั้นถามก่อนถามถามหน่อย ถ้าอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยพวกผมพวกเราโดนคนโปรอ่ะอ่ะแอดมินชดใช้เลย
เออ ก็ต้องคุยเดี๋ยวคุยกับเขาเดี๋ยวคุยกับเขาปล่อยให้เขาคุยกับพวกนั้นก่อน
อ่ะถามไม่ได้ อ่ะ ถามก่อน อ่ะถามก่อนถ้าชดใช้ดีก็เล่นต่อ
ผมเอะใจตั้งแต่ไปบ้านหลังนั้นแล้ว
กูสงสัยเอ๋ตั้งแต่ตะกี้วิ่งไปชาร์จตรงหินแล้วแม่ง
อืม
หมอบอยู่มึงยิงทะลุหินขึ้นมาได้ไงวะ
ฮัลโหล
นั่นน่ะดิ
มันไม่มีใครคุยกับแอดเว้ย
ไอ้เหี้ย
มันไม่ตอบแอดเลย แต่แอดบอกว่า
ก็ใช่
คุณเชิญออกเลยครับพวกคุณทั้งตี้ใช้โปรครับ
ฮัลโหลได้ยินผมไหม ได้ยินหรือเปล่าครับได้ยินหรือเปล่า
แอดกำลังมาจัดการครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ไม่มีใครตอบแอดเลย
ฮัลโหล
ใครจะต่อพี่
ร้อนเลยไอ้เหี้ย
นั่นก็
ใครจะยอมใครจะพูด
นั่นก็ชัดแล้วแหละ